สวัสดีนะคะ มาเก็บเห็ดดำกับแม่ปูดำนะคะ <laughs> แม่ประสาท Norway จ้าประสาทขมเมาค่ะประสาทขมเมาค่ะเห็ด Norway อันเห็ดดำเด้อจ้าเห็ดดำป้านี่ ของข่อยไม่พอไว้หลายปีเจ็ดแปดปีแล้ว ตอนนี้มีคนมาพ้อของข่อยแล้วข่อยก็เลยเฝ้าเก็บนะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเด้อค่ะ ไปดูก่อนนะคะตะมือเด้อแม่วางโอนมือประสาทขมเมาจ้า
อ่าเรามาดูกันเลยนะคะ ดูความงามของเห็ดซะดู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  มาดูกันนะคะ โอ้ยป้าป้าป้าอย่าเพิ่งป้าป้าเดี๋ยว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 หนู จัด นี่นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยว โอเคนะคะสองคนแงะเอาแงะแงะ งัดค่ะงัด งัดทั้งงัดก็ไม่รู้ <laughs> จักสิเอาจังใดดอก
นี่นะคะ
<laughs>
นี่นะ เห็นไหม สวยไหม แล้วก็ทางนี้ก็มีเนาะนั่นน่ะกอนั้นน่ะ ตรงนั้นน่ะ เดี๋ยวข้ามไปไม่ได้เนาะอ่ะทางนี้ป้าป้าส่องมาทางนี้ก่อน นี่น่ะใกล้ๆเด้อซูม เห็นไหมคะ เนี่ย แล้วก็ทางนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะเอาให้ดูจาก เราออกมานี่กอนี้กอหนึ่งนะคะ โอเค นี่นะคะ แล้วก็ <laughs> มันไกลมันไม่ถึง โอ้ <laughs> แตกหมด โอ้ยเนี่ยค่ะ ขอโทษเด้อค่ะ ดอกน้อยๆ ถ้ามัน รอใหญ่กว่านี้ก็ มันรอไม่ได้เนาะ เพราะว่ามันป่ามันไม่ใช่ของเราน่ะ มันเป็นของใครบ้างก็ไม่รู้ เราก็ไม่รู้ว่าใครจะมาผ่านมาก็เห็น เราไม่ใช่เป็นเจ้าของป่าเนาะ เราก็ได้แต่เป็นเจ้าของเห็ด <laughs> เออนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวไปกอตรงนั้นนะคะ ตรงนี้ใหญ่หน่อย เพราะว่าอันเล็กๆก็อยากจะ เก็บไว้จักหน่อย คือก็ ไม่อยากจะให้ เนี่ยค่ะ สวยไหมคะ สวย นะคะ ค่ะ เดี๋ยวไปทางนี้นะคะ เมื่อกี้ก็ลืมแพนให้ดูว่ามีตรงไหนบ้าง เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดินมาทางนี้นิดนึง เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อนก็ได้ค่ะ โน่นนะคะ ตรงนี้ วันนี้มี มีมือโปรมาด้วยค่ะ มือโปร ก็ตรงเนี้ยค่ะ เห็นไหมนี่ สวยนะคะ ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวลงมาเก็บตรงนี้นะคะ ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ มือสั่น มือสั่นเนาะ อือฮะ ก็เดี๋ยวเอา มันก็ยังเล็กอยู่แต่ว่ามัน เอาแล้ววะ เอาก้อนนี้แล้วกันเนาะ มันก็พอได้เด้ล่ะ เนี่ย เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน มาจักหน่อยนะคะ ตรงนี้นะคะ ตอนนี้นะคะ ตอนนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวนะ ป้าอย่าเพิ่งเข้าถุงหมด เดี๋ยวหนูสิถ่ายรูปป้า เดี๋ยวหนูสิถ่ายรูป
ถ่ายรูปอย่างรูปป้าเนี่ย
บ่รูปเพชรถ่ายเอาเจ้าหยังเจ้าบ่งาม
โอ้ถ่ายรูปป้าเรือมาเอาเด้อ ฟังเดี๋ยวที่มาถ่ายรูปป้าที
ละออยังจะนับ ยายกินละออยังจะนับไปถ่ายรูปรูปกี่เด้อกี่ถ่าย
รู้ว่าเป็นป้าอยู่บ่บ่เพราะบ่เอ่ยชื่อ
ไม่ได้เอ่ยซื้อ เขาได้ยินแต่เสียงเขาก็รู้ว่ามันไผ่
แต่ห้าแล้ว
ตรงนี้นะคะ
เงียบดีกว่าไม่พูด
เดี๋ยวแป๊บนึง อ่าคนนี้เด้อ อุ้ยตาย เนี่ย เนี่ยค่ะ มันใหญ่กว่านี้ก็ไม่ได้แล้วเด้ มันใหญ่กว่านี้แล้วมัน
นี่พอแล้วพอพอ
จ้า
อีน่ะใช่
จ้าจ้า ตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ สวยอ่ะ อันนี้พอดีผัดกะเพรากับต้ม ต้มข่าค่ะ เนาะ ไปดูต่อนะคะ ขอโทษนะ โทษนะคะ โงยเด้อโงยอย่าสิว่ากันเด้ออัน ข่อยเฝ้าเอา นี่มองนี่อัน ซ้ำนี้ก่อนก็ได้ซ้ำ เดี๋ยวจะเอาอันนี้เด้อค่ะ สวยเนาะ เดี๋ยวกัน โอ้ยเนาะ เนี่ยค่ะ <laughs> ไปมันไส้เด้ออย่ามันไส้กันนะคะ <laughs> ลูกเล่นเยอะ อีเขมรบ้าก็บอกเนาะ
ไอ้ตรงนี้ที่เก็บเนี่ยเพราะว่าดินมันไม่ค่อยดีอะค่ะ มันมันส่วนมากมันจะเป็นก้อนหินแล้วมันจะไม่ค่อยโต เพราะว่าจำได้ทุกปีตรงนี้มันจะไม่ใหญ่นะคะ มันจะใหญ่มาแล้วก็มันจะก็จะเปราะแล้วก็เปราะบางมันคือมันจะชะลูดอะว่างั้นเถอะ มันจะไม่ค่อยโตแล้วมันจะออกเหลืองไปเลย มันจะแคระแกรนไปเลยค่ะ ตรงนี้น่ะ ก็เลยไอ้ตัวนี้ที่เอาก็จะเอาไปทำเชื้อมันนะคะ ไปหมักแล้วไปเชื้อแล้วก็ค่อยไปโรยเอาไปโรยตรงป่าตำแยแถวบ้าน เนาะ ก็ทำเป็นเชื้อเป็นสถานที่ใหม่อ่ะ เพราะเห็ดมันโดนทำลาย เดี๋ยวโดนถนนรุกบ้านคนเขาไปปลูกอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องหาป่าใหม่ไปเรื่อยมันก็ไม่ไหวอ่ะ นี่ต้องเพาะเองบ้างอ่ะเนาะ ถ้าใครมีความรู้มีอะไรในการเพาะเชื้อเห็ดหรือการเพาะพันธุ์ต่อนะ จะได้มีเห็ดกินนานๆนะ อย่าเพิ่งไปหาตามธรรมชาติเยอะ
เนี่ยค่ะ ดอกกระจิตลิดดอกกระจ้อยร้อย เนี่ยอันนี้มาวางไว้ข้างๆถุงเฉยๆตอนนี้ นี่ดอกก็บ่ทันได้ใหญ่ เอาบ่โนนี่เอาบ่โนนี่เนาะ เนี่ย เดี๋ยวสิแวะมาเบิ่งดอกวันเสาร์ เนี่ยค่ะ ยังแม่นดำเนาะดำตับเป็ด นี่ก็ได้ ดำคือลือเนาะ <laughs> เฮ็ดดำก็ดำอีหลี
ขอบพระคุณที่รับชมนะคะ แต่ยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อต่อไปนะคะ ทำได้เฉพาะหน้านี้แหละค่ะ ช่วงที่เห็ดดำออกเนี่ยแหละค่ะ ดู